สำหรับชาวลัคนาราศีกุมในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ โชคลาภมาเต็มมาแรงมากับดาวพฤหัสที่สถิตอยู่ในภพตัวเองนะคะ ดาวพฤหัสของชาวลัคนาราศีกุมนั่นน่ะแทน ตำแหน่งของกระดุมพระแล้วก็แทนตำแหน่งของโชคลาภด้วย ดังนั้นโชคลาภที่จะมีเข้ามานี้ จะมีเข้ามาจากใคร จะมีมาจากตรงไหน เงินทองที่บอกว่าดีนั้นจะมาอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดไล่เลียงไปตามดวงดาวประจำเรือนประจำภพของคุณกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุม ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาวประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยที่เดือนเมษายนนั้นแอดมินหยุดไปเพราะว่างานเข้าจริงๆ แต่ในเดือนพฤษภาคมนี้ยังมีส่วนของการทำนายกลางเดือนเมษามาให้ด้วยสำหรับลัคนาก็คือผู้ที่นำวันและเวลาเกิดไปผูกดวงหาลัคนา หรือเรียกง่ายๆว่าช่วงเวลาเกิดของคุณนั้นเป็นช่วงเวลาเกิดของกุมหรือเปล่า ส่วนราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 มีนาคมนะคะ ลัคนาราศีกุมคุณมีดาวประจำตัวคือดาวพระราหู ดาวพระราหูยังคงสถิตอยู่ในภพพันธุ และจะอยู่อย่างนี้ยาวไปจนถึงเดือนมีนาคม 2565 นะคะ เขาจะอยู่ยาวอย่างเงี้ยไปจนถึง 2565 ทีนี้ เมื่อดาวพระราหูสถิตอยู่ในภพอย่างนี้ระยะนี้ชาวกุมก็มักจะวุ่นวายอยู่กับเรื่องบ้านที่ดินทรัพย์สิน หรือว่าเป็นระยะเวลาที่คุณให้ความสนใจ ให้ความใส่ใจคนในครอบครัวของคุณมาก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 คือจะเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คนในครอบครัวเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คนที่คุณนับถือเหมือนคนในครอบครัวอะไรในทำนองนี้ เพียงแต่ว่าช่วงตั้งแต่กลางเดือนเมษายนเป็นต้นมาตั้งแต่ประมาณวันที่ 12 หรือวันที่ 14 เป็นต้นมาเนี่ยจะมีดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนคู่ครองคนรักจรเข้ารวมกับพระราหู รวมถึงมีดาวพระศุกร์เข้าไปกลุ่มร่วมกันในช่วงวันที่ 6 พฤษภาคม ด้วยนะคะ ก็แสดงว่าตั้งแต่กลางเดือนเมษายนเป็นต้นมา คุณอาจจะมีเรื่องให้ต้องวิตกกังวล ห่วงใย หรือเสียใจ หรือว่า มีอะไรที่มาถึงตัวในเกี่ยวกับคือเรื่องยุ่งยากนะมาถึงตัวเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานคู่ครองอะไรในทำนองนี้ คือพระราหูในตำแหน่งนี้เรียกว่าพระราหูค้นทรัพย์ คือมันก็อาจจะเสียเงินเสียทองไปกับบุคคลเหล่านี้ มันมีช่วงเวลาของมันอยู่นะคะ ว่าจะต้องอาจจะเป็นเรื่องกินเรื่องใช้รายจ่ายที่จำเป็นเข้ามานะคะ ดาวพระราหูจะออกจากภพนี้ก็ประมาณอย่างที่แอดมินบอกคือมีนาคม 2565 คือถ้ามันจะมีอะไรเป็นไปตามดวง แอดมินก็บอกเจ้าชะตาไว้ เจ้าชะตาจะได้บอกช่วงระยะเวลานี้เก็บเงินไม่อยู่นะ คือไม่ใช่ดาวบอกดวงเดียวนะคะ ก็คือที่ต้องระวังคือมันระวังไปที่พระเกศที่ไปสถิตที่ภพมรณะของชาวกุมด้วย เงินทองมันจะเข้ามาแบบแปรปรวน มาเร็วไปเร็วได้มาหมดไปอะไรอย่างเงี้ย คือมันส่งผลสัมพันธ์ถึงกัน เพียงแต่ว่าดาวพระเกศนั้นสถิตอยู่แค่ครั้งละแค่2เดือนเท่านั้น ดังนั้นถ้าจะต้องใช้เงินนะคะ แอดมินบอกไว้ก่อนว่า มันเป็นอย่างนี้นะ ชาวลัคนาราศีกุมจะได้ใช้เงินอย่างระมัดระวังรอบคอบ ใช้มันเกิดประโยชน์โพดผลแบบที่ดีที่สุดนะคะ ส่วนของดาวพฤหัสเนี่ยเป็นฮีโร่ทีเดียวที่เข้ามาช่วยเหลือชาวกุมในเดือนนี้ เพราะว่าดาวพฤหัสอยู่ในเรือนของชาวกุมเอง อยู่ในเรือนตัวเอง ดาวพฤหัสนั้นมีตำแหน่งเป็นทั้งการเงินและเป็นทั้งโชคลาภของคุณ ดังนั้นโชคลาภและเงินทองจะเข้ามาหาคุณเอง แต่ว่า แอดมินทายแบบนี้แปลว่าอยู่เฉยๆใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ จะต้องออกไปด้วย เพราะบางคนนั้นดาวพฤหัสใน ดวงกำเนิดอาจจะไม่ส่งผลดีก็ได้ อาจจะไม่ได้มีแรงดึงเงินดึงโชคลาภเข้ามา ถึงแม้ว่าเป็นอย่างนั้นก็ต้องพยายามที่จะออกไปลุกขึ้นมา เพราะว่าตอนนี้ดวงของชาวกุมนั้นดีแล้ว พฤหัสมาเป็นฮีโร่อยู่อย่างนี้จนถึงเดือนกันยายนนะคะ เดือนกันยายนปีนี้แหละ แล้วจะย้ายกลับเข้าไปสู่ภพวินาศอีก ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาตักตวง จะทำอะไร จะหางาน จะหาเงิน จะหาช่องทางอะไร ช่วงระยะเวลานี้ต้องรีบเลย คือถ้าเมษาหรือว่า กุมภาเนี่ย แอดมินจะต้องบอก ประมาณในกุมภาแอดมินจะต้องบอกแล้วว่าจะต้องให้รีบทำเลยก่อนที่จะดวงจะดีด้วยซ้ำ ไม่จำเป็นต้องรอดวงดีนะ เวลาจะพยายามอะไร พยายามตั้งแต่แรกเลย แล้วพอตอนถึงที่ดวงดี มันเป็นช่วงที่ได้ผลลัพธ์อ่ะ มันก็จะรื่นไหลนะคะ ก็ เรื่องการเงินและโชคลาภนั้น นับว่าเป็นอันดับหนึ่งในระยะนี้เลย ถ้าเกิดไล่เลียงให้การเงินหน้าที่การงานความรักอะไรเงี้ย แอดมินให้เรื่องเงินและโชคลาภของชาวกุมนั้นมา 10 10 10 คือมาเรื่อยมาถี่มายาวๆไปจนถึงกันยายนนั่นแหละนะคะ หน้าที่การงานของชาวกุมในระยะนี้ก็ดีวันดีคืนนะ มีงานใหม่ๆ มีเรื่องราวใหม่ๆ มีคนใหม่ๆเข้ามา และคนเหล่านี้ทำให้เกิดประโยชน์หรือพึ่งพาได้ จนถึงกับว่าจะต้องร่วมมือลงมือทำงานร่วมกันก็มี หรือได้ไปทำงานกับสถานที่ใหม่ๆ ที่ทำงานใหม่ บริษัทใหม่ เจ้านายใหม่ ตำแหน่งใหม่ คือมันได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ทำอะไรใหม่ๆอ่ะ กลุ่มบางคนมีโอกาสได้เป็นเจ้านายตัวเองด้วยนะคะ มีโอกาสได้พบผู้คน หรือว่ามีโอกาสเปิดกิจการเป็นของตัวเองก็ แล้วก็มีแนวโน้มไปในทางที่ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ถ้าเกิดหาตัวตนเองแล้วก็พุ่งเข้าใส่ให้เต็มที่ เพราะว่าดาวแห่งความสำเร็จนั้นอยู่ในเรือนปุตตะ คือคิดการทำงานใหม่ๆอะไรระยะนี้ออกมาเนี่ย มันจะดี มันจะมีเพื่อนฝูง มันจะมีการทำสัญญา มีการเจรจาอะไรที่ดีที่สำเร็จออกมา ดังนั้นระยะนี้ชาวกุม ถ้าคุณพูดดีดีเวอร์ ถ้าคุณพูดร้ายร้ายเวอร์นะคะ ดังนั้นเลือกที่จะพูดให้ดี เลือกที่จะประสบความสำเร็จจะต้องรู้จักที่จะคัดเลือกเรื่องที่จะพูดออกไป อย่าเอาเรื่องไม่ดีมาใส่ใจ อย่าเอาเรื่องไม่ดีให้มันออกจากปากเรานะคะ บางอย่างก็ต้องปล่อยผ่านไป เพราะว่าพูดไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์โพดผล มันไม่ได้มีรายได้ มันไม่ได้มีใครตายหรอกค่ะในการที่เราจะพูดดีหรือไม่ดี แต่ว่า มันมีประโยชน์สำหรับเราไหมเวลาเราจะพูดอะไรต่างๆไป เพราะฉะนั้นในลักษณะที่ดาวของคุณส่งผลดีออกมา แอดมินจึงเตือนว่าไอ้เรื่องไม่ดีไม่ต้องไปพูด ไอ้เรื่องไม่ดีไม่ต้องไปสนใจฟัง เอาเวลาไปพัฒนาหาเงินหาทอง หาช่องทางให้เกิดรายได้ ทำงานให้มันดีขึ้น เพราะว่าดวงของคุณมันดีมาแล้วไง แล้วก็ระยะนี้นะคะ ครอบครัวของชาวกุมนั้นน่ะใส่ใจคุณด้วยนะ ไม่ใช่แค่คุณใส่ใจเขา คือระยะนี้เรียกว่าคุณกับครอบครัวนั้นแทบจะอยู่ด้วยกันบ่อยๆนะคะ หรือแม้แต่ ถ้าเกิดบอกว่ามีอยู่คนเดียวไม่ได้มีครอบครัวเลยแอดมินเนี่ยเป็นลูกคนเดียว พ่อแม่ก็อยู่ไกล ก็จะมีคนที่คุณรักนับถือเหมือนครอบครัวของคุณนั่นแหละค่ะ เป็นกองหนุนเป็นทุนเสริมให้ คือเขาจะส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวดีๆ อีกเรื่องราวหนึ่งสำหรับชาวกุมนะคะ ว่าคุณมีคนที่อยู่ข้างหลัง คอยช่วยเป็นกำลังใจ คอยช่วยเป็นหนุน คอยช่วยหนุน คอยช่วยเป็นทุนเสริมให้คุณ ในส่วนของความรักนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมที่ยังเป็นโสดอยู่ เชื่อได้ว่าระยะนี้คุณกำลังเนื้อหอมอย่างหนักมีคนมารุมตอมอย่างมากมาย จนบางทีชาวกุมรู้สึกว่าชีวิตวุ่นวายกันเลยทีเดียว บางคนก็มาทางญาติพี่น้องพันธุแนะนำมาให้ บางคนก็เพิ่งพบเจอกันใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะเจอกันแล้วรู้สึกถูกใจถูกชะตา จนอยากคบหาก็ลองดูนะคะ สำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้เพราะว่าคุณเนื้อหอมอย่างจริงจัง สำหรับชาวกุมบางคู่นะคะ ที่ยังไม่ได้แต่งงานก็อาจจะได้พูดคุยตกลงปรงใจแล้วแต่งงานแต่งการกันไป แล้วก็จะกลายเป็นผู้ที่มีทรัพย์สินเงินทองมีหลักมีฐาน แต่งงานไปแล้วสร้างหลักฐานมั่นคงได้ แต่งงานไปแล้วได้อยู่บ้านของคู่ครอง มีรถมีบ้านมีทุกอย่างพร้อมสรรพ เรียกว่าราชรถมาเกย บางท่านก็ทำนายได้อย่างนี้ค่ะว่าคู่ครองของคุณนั้นจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายใกล้ๆกัน คู่ครองมีเชื้อสายใกล้ๆกัน หรือว่าญาติพี่น้องครอบครัวหามาให้นะคะ คนที่แต่งงานอยู่กินกันมานานระยะนี้ก็จะติดคู่ของตัวเอง ผูกพันต้องเห็นหน้ากัน คือมีสามีและภรรยาเป็นเรือนพันธุอ่ะ เห็นสามีและภรรยาเป็นดั่งบ้าน เป็นดั่งความสุข ต้องเห็นหน้าเขาทุกวี่ทุกวัน คือ in love มากในช่วงนี้ อะไรในทำนองอย่างนี้นะคะ ในส่วนของดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศครองความเป็นเกษตราธิบดีนั้น วินาศสู่ภพวินาศฟังแล้วไม่ดีเลย แต่แอดมินจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าไม่เป็นไร ความวินาศได้เป็นวินาศไปแล้ว เป็นชะตาที่รอดพ้นจากวินาศ คุณรอดพ้นจากความวินาศอย่างแน่นอน ชาวกุมจะรอดพ้นจากความเสียหายที่รุนแรงอย่างสิ้นเชิง ถ้ามีคดีความก็จะชนะ ยิ่งเป็นคดีความเกี่ยวกับเรื่องเงินทองชนะเพียวๆนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังล่ะ วินาศก็คือวินาศ ถึงจะไม่ถึงที่สุดเสียหายถึงที่สุดก็ต้องไม่ประมาท ขับรถขับราอย่าประมาท ฟืนไฟในบ้านระมัดระวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดไฟทิ้งไว้ ก็สำรวจปลั๊กมัน ปลั๊กมันแย่ไหม ปลั๊กมันถูกไปไหม ปลั๊กมันมีไฟกระพริบมันช็อตไหม อันนี้มันจะเกิดเพลิงไหม้ด้วยความประมาทได้นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ในส่วนเรื่องสุดท้าย ที่แอดมินเป็นห่วงก็คือเรื่องของสุขภาพ เนื่องจากว่ามีดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนวินาศ แอดมินก็ขอให้เจ้าชะตาเนี่ยดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีในระยะนี้ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยคือดาวโทษทุกข์ ดาวเหน็ดเหนื่อย ดาวยาวนาน การป่วยไข้ หรือว่าการเจ็บป่วยอะไรก็ตามที่มันเป็นการรักษาที่ยาวนานมันจะเกิดขึ้นถ้าดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนนี้นะคะ โรคเก่าๆมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นใหม่ มีแนวโน้มนะคะ แล้วก็โรคที่มันรักษานานเพื่อความดันเบาหวานโรคกระดูกโรคข้ออย่างเงี้ยมันจะกลับมา 2 ปีนี้ยังคงต้องดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ ชาวกุมขอให้ชาวกุมนั้นรักษาสุขภาพออกกำลังกายพักผ่อนให้พอ แอดมินเป็นกำลังใจให้ชาวกุมที่รักผ่านพ้นอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บโควิดก็ไม่ติดไม่พบไม่เจอไม่ใกล้มันเลยนะคะ ขอให้เจริญด้วยทรัพย์สินเงินทอง ขอให้ประสบความสำเร็จทั้งชีวิตส่วนตัวและชีวิตรัก สำหรับคลิปนี้นะคะ ฟังแล้วชอบใจ แชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ